เห็นบอนสีกัดสีสวยแบบนี้นะคะ แตกหน่อแตกกอแตกใบใหม่แทงหลอดใหม่ ใบใหญ่แบบนี้นะคะ ต้องทำสูตรนี้เลยค่ะ วิธีการทำนะคะ เราก็จะใช้ผงชูรสค่ะ หนึ่งกำมือนะคะ ผสมกับน้ำหนึ่งบนรดน้ำหรือว่าน้ำห้าลิตรค่ะ นี่นะคะ แล้วใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไปแล้วก็คนนะคะ อันนี้ก็สามารถใช้มือนะคะ คนสัมผัสได้เลย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำไปราดรดบอนสีค่ะ นี่นะคะ แล้วก็นำมาราดรดบอนสีเนี่ย เวลาที่เราเห็นเขาเฉานะคะ แล้วก็รดอย่างน้อยเนี่ยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ สูตรการดูแลบอนสีนี้นะคะทำง่ายมากๆเลยค่ะ ใช้เพียงแค่หนึ่งกำมือเท่านั้นนะคะ ผงชูรสของเราเนี่ยค่ะ ก็จะช่วยให้บอนสีของเพื่อนๆเนี่ยกลับมางามนะคะ กลับมาสวยค่ะ โดยเฉพาะบอนสีในตู้นะคะ ถ้าเห็นว่าบอนสีเนี่ยเริ่มจะเฉานะคะ ก็ใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ ราดรดไปได้เลยนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ บอนสีที่อยู่ในตู้อบของเพื่อนๆเนี่ยก็จะสวยวันสวยคืนนะคะ กัดสีชัด ใบใหญ่ก้านแข็งแรงนะคะ ใบหนา แล้วก็เป็นพุ่มสวยแบบนี้ตลอดปีเลยค่ะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ